สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมก็ มาดูหน้างานนะครับ ของพี่เป้นะครับ ทุกคนนะ แปลงนี้อยู่น้ำพองนะครับ โครงการนี้ชื่อว่า โครงการ My Group นะครับ น้ำพองนะฮะของพี่เป้ครับผมนะครับ ของพี่เป้ ไปยังท่อเติมยังครับ
โอ้ดีครับนะครับพี่
อ๋อข้างหลังนะบอก
ครับไปยังเนาะครับ
อ๋อพอดีผมเบิ่งหน้างานพี่เป้นี่แหละ
โอ้
ครับ
ครับผม
เบิ่งหน้างานแล้ว
ครับ
ครับ
ตอนกลัว
ครับ
ผลสา
เบื้องไหนนี่เพิ่งเห็นก็สั่งมั้ง 2-3 เดือนนี่ มันบ้านหลังนี่
หลังที่สี่ครับ
แม่นหลังนี่ ฮะ แม่นบ่ เจ้ พอผมเข้ามาตอนที่เรากำลังลงพอดีแซง ครับเมื่อกี้เราคุยกับลูกบ้านนะครับ ของพี่เป้นะครับ ที่เขามาซื้อบ้าน นะ ฮะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะครับ ดูบรรยากาศพี่เป้เนี่ยครับโครงการนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็มาดูนะครับ ช่างเขาทำงานกันนะครับ ส่วนตัวเจ้าของโครงการนะครับ ตอนนี้ไปซื้อวัสดุอยู่ครับนะฮะ ไปซื้อวัสดุอยู่นะครับ ซื้อวัสดุอยู่ อันนี้ช่างก็กำลัง พันเสาปูนนะครับ พันเสาปูน นะกันความชื้นนะครับ นี่ นะครับ โครงการใหม่กรุ๊ปน้ำพองนะครับ ตรงนี้อยู่ที่ กุดน้ำใสนะครับตำบลกุดน้ำใส นะครับ ตอนนี้สร้างแล้ว3หลังนะครับ สร้างแล้ว3หลัง หลังนี้เป็นหลังที่4นะครับ ที่กำลังเริ่มนะครับ นะ หลังนี้เป็นหลังที่4ครับ นะส่วน3หลังนี้มีคนเข้าอยู่เต็มแล้วนะครับ นะครับ3หลังที่สร้างเสร็จนี้ก็คือมีคนเข้าอยู่เต็มแล้วเรียบร้อยนะครับนะเต็มแล้วนะครับ มีคนเข้าอยู่เต็มแล้วเรียบร้อย ส่วนแปลงนี้ก็ มีคนจองแล้วนะครับนะตามที่คุยกับพี่เป้นะครับ ก็คือมีคนจองเรียบร้อยแล้วนะครับ แปลงนี้นะฮะ บ้านหลังนี้จะมีพื้นที่เยอะกว่าเพื่อนนะครับ แล้วก็ จะเป็นทรงคนละรูปแบบนะครับ นี่นะฮะ จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ นะครับบรรยากาศก็อยู่ เส้น ไป เขื่อนอุบลรัตน์นะครับ แปลงนี้นะครับ แปลงนี้ไปเส้นเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ แปลงนี้ นะ อันนี้ช่างก็กำลัง พันเสานะครับ พันเสาเนี่ยครับ เนี่ยพันเสาพลาสติกแบบนี้นะครับนี่ฮะเนี่ย ก็คือกันความชื้นนั่นเองนะครับทุกคนนะครับส่วนข้างล่างก็เตรียมเทคานของแปลงนี้แล้วนะครับนี่นะ ก็เตรียมเทคานแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็มัดเหล็กมัดอะไรแล้วนะครับนี่ฮะ ตรงนี้ก็มัดแล้วเรียบร้อยนะครับก็รอเทนะครับคาน กำแพงบ้านนั่นเองนะครับ นะ โครงการนี้ของพี่เป้นี่ก็จะ สร้างอยู่8หลังนะครับ8หลังก่อนแล้วก็ค่อยขยายไปด้านหลังอีกนะครับตามที่คุยกันเบื้องต้นกับพี่เขานะฮะ นะครับผมก็มาขอดูหน้างานนะครับ นะครับเพื่อ ที่จะได้เอาไปลงนะครับ โครงการของตัวเองนั่นเองนะครับว่า มีอะไรบ้างน่าสนใจยังไงบ้างนะครับนะ นี่เสร็จแล้วนะครับเรียบร้อย กำแพงก็สูงนะครับกำแพงสูง กำแพงสูงครับนะฮะ นี่ครับ กำแพงก็สูงประมาณระดับนี้แล้วนะครับ นี่นะท่วมหัวคนได้นะครับกำแพงของโครงการ นะครับเป็นกำแพงทึบด้านข้างนะครับ แล้วก็ส่วนด้านหน้านะครับด้านหน้าของ บ้านนะครับนะฮะ ก็จะเป็นกำแพงแบบนี้ครับนะฮะ เนี่ยด้านหน้าก็จะเป็นกำแพงแบบนี้นะครับแล้วก็มีช่องลมนะครับ เพื่อโชว์ตัวบ้านนั่นเองนะครับ บ้านตัวนี้นะครับหลังนี้เพิ่งเข้ามาอยู่นะครับเมื่อกี้คุยกัน เจ้าของบอกว่าเพิ่งเข้ามาอยู่นั่นเองนะครับ นะฮะ ตัวนี้ครับผม นี่ฮะ ก็ ฝั่งซ้ายมือนะครับซ้ายมือนี้นะฮะมี1หลัง2หลัง3หลัง4หลังนะครับ นะซึ่งแต่ละหลังเนี่ยสังเกตว่าหลังคานะครับจะเป็นคนละแบบกันซึ่งแล้วแต่นะครับแล้วแต่ว่า ลูกค้าต้องการแบบไหนนะครับก็คือสามารถจัดได้ตามที่ลูกค้าต้องการนั่นเองนะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ก็ นี่นะฝั่งนี้ก็จะมี4หลังเหมือนกันนะครับนี่ฝั่งนี้นะครับ นะมีถนนผ่ากลางนะครับนี่ก็คือถนนนะครับเนี่ยถนนผ่ากลาง ถนนผ่ากลางไปนะครับ นะ นี่นะครับตรงนี้นะฮะตรงนี้ก็แบ่งล็อกไว้เรียบร้อยนะครับก็คือรอสร้างให้ลูกค้านั่นเอง ลูกค้าจองเต็มแล้วนะครับ นะลูกค้าจองเต็มแล้วนะฮะ นี่ครับก็จะมีหลักหมุดนะครับแบบนี้นะครับ นี่ฮะ ก็จะมีหลักหมุดสีแดงๆแบบนี้แบ่งเป็นเขตแล้วเรียบร้อยนะครับเขตใครเขตมันนะครับ นะโครงการของพี่เป้ก็จะยิงนู่นนะครับนะฮะ นะครับ ไปถึงนู่นครับถึงต้นไม้ไกลๆนู่นแหละครับนะครับโครงการ นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินดูหน้างานนะครับของพี่เป้นะฮะว่า สวยงามขนาดไหนนะครับสำหรับใครที่อยู่โซนนี้นะครับแล้วก็ อยากมาอยู่นะครับบริเวณตำบลกุดน้ำใสนะครับ ก็สามารถติดต่อ ผมเลยก็ได้นะครับหรือจะติดต่อที่ My Group น้ำพองของพี่เป้โดยตรงเลยก็ได้นะครับนะฮะ นะครับ สามารถติดต่อประสานงานคุยกันได้นะครับนะฮะว่า โอเคมาดูบ้านมาดูอะไรได้นะครับ แปลงนี้นะฮะ นี่นะครับ นี่นะครับตรงนั้นก็กำลังสร้างนะครับตรงนี้สร้างเสร็จแล้วมีคนอยู่แล้ว คือแต่ละหลังเนี่ยสร้างเสร็จก็คนเขาอยู่เลยนะครับนี่นะ เนี่ย สร้างเสร็จแล้วเขาอยู่เลยครับนะฮะ ตอนนี้ผมก็นี่ครับบรรยากาศนะครับ โครงการนี้อยู่ตรงตำบลกุดน้ำใสนะครับทุกคนใครอยู่บริเวณนี้น้ำพองนะครับใครอยากมาอยู่น้ำพองอยู่ใกล้เขื่อนอุบลรัตน์นะฮะ ก็สามารถแวะเข้ามาดูกันได้ครับผม นี่ฮะนี่ก็คืออีกหลังนึงกำลัง สร้างนะครับ ก็น่าจะใกล้เสร็จแล้วนะครับนี่ฮะ นี่ครับ นี่เป็นหน้าถนนครับ ตรงนี้ก็กำลังวางท่อวางอะไรทุกอย่างนะครับนะฮะ นี่ครับบรรยากาศนะครับ บรรยากาศ นะเดี๋ยวผมจะพาเดินดูนะครับ การทำงานนะครับ นี่นะฮะ ภายในนะครับจะเป็นนี่นะฮะ เดี๋ยวผมให้ดูภายในนะครับ นี่ครับภายในนะครับ ภายในฝ้าเพดานนะครับตรงนี้เป็นฝ้าแบบนี้นะฮะฝ้าหลุมนะครับ หลังแรกตรงนี้นะครับสวยงามมากกระเบื้องก็นี่นะครับ นะฮะ60 คูณ 60นะครับ สวยงาม นะฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูด้านหลังครับทุกคน นะ ขายหมดแล้วครับ4หลังนี้นะครับแล้วก็อีก4หลัง มีคนจองหมดแล้วแต่ว่า ยังสร้างไม่เสร็จนะครับนะฮะยังสร้างไม่ทัน นี่นะครับ ตรงนี้ก็ทำแนวรั้วกำแพงเรียบร้อยนะครับ เนี่ย แนวรั้วกำแพงเสร็จเรียบร้อยครับทุกคน นะ สร้างไม่ทันจริงๆครับโครงการนะครับ นี่ฮะ โอเคเดี๋ยวผมจะไปดูพาไปดูนะครับว่า ไอ้ ถนนเส้นนี้นะครับมันอยู่ตรงไหนนะครับ ถ้าทุกคนเดินนะครับขี่รถมาจาก น้ำพองนะครับมันจะอยู่ขวามือนะตรงทางเลี้ยวเข้ากุดน้ำใสเลยนะครับ เลี้ยวเข้ากุดน้ำใสเลยนะครับ สำหรับแปลงนี้นะฮะ นี่นะครับตรงนี้ก็คือเป็นถนนเส้นกุดน้ำใสนะครับ ยิงไปนี่ก็จะไปโผล่ตรงโรงงานนะครับ นะยิงไปตรงนี้ก็จะไปโผล่ตรงโรงงาน ที่เขาทำงานอยู่แถวแถวเขื่อนนะครับยังไม่ถึงเขื่อนนะครับ ตรงนี้ก็ออกไปถนนมิตรภาพนะครับ นะฮะ รถวิ่งสัญจรทั่วไปครับนะครับ ทุกคนที่สนใจก็บริเวณนี้ก็สามารถเข้ามาดูได้ครับนะครับ มาคุยกันได้ครับ นะอยากได้บ้านแบบไหนนะครับทรงไหนนะครับมีหลายแบบให้เลือกนะสำหรับโครงการนี้นะครับ นะฮะ ก็ท่านใดอยากดูนะครับ บรรยากาศดีมากนะครับน้ำไม่ท่วมแน่นอนเพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นอยู่ที่ตรง เขาเรียกว่าตรงขึ้นเนินขึ้นมาพอดีนะครับ สังเกตไหมครับรถสัญจรไปมาตลอดนะครับ นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นเพื่อนบ้านนะครับโซนนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านนะครับหมู่บ้านทั่วไปของชาวบ้านนะครับ เรียกว่าบ้านกุดน้ำใสนั่นเองนะครับ นะเรียกว่าบ้านกุดน้ำใสนั่นเองนะครับ นี่นะฮะรถก็สัญจรไปมาเรื่อยๆแบบนี้นะครับ ใครที่จะไปเขื่อนอุบลรัตน์ถ้ามาจากน้ำพองก็ เลี้ยวนี่ก็ได้นะครับหรือว่าใครที่อยู่บริเวณนี้จะไปเขื่อนอุบลรัตน์ก็สะดวกสบาย นะครับ สำหรับแปลงนี้นะครับทุกคน ตอนนี้ช่างก็ ปกติก็เลิกงานแล้วนะครับตรงนี้นะฮะแต่ว่าก็คือเขาจะพันเสาให้เสร็จนั่นเองนะครับนู่นอยู่ไกลๆ นะ ก็มาดูนะครับโครงการ My Group นะครับ ที่น้ำพองนะครับตรงนี้นะฮะ นู่นครับ นะฮะ ถ้ามองเห็นก็นู่นแหละครับนู่นนะฮะประมาณ2 กิโลนะครับจะถึงมิตรภาพนะฮะนู่นครับตรงที่ผมชี้มือ นะครับ โอเคครับวันนี้ ผมก็มาดูโครงการ สร้างบ้านขายอีกหนึ่งโครงการนะครับนะฮะ โครงการ My Group น้ำพองนะครับของพี่เป้นะครับ นะ ก็ ถือว่ามาหาความรู้เพิ่มเติมนั่นเองนะครับแล้วก็มาหาพันธมิตรนะครับว่า เขาทำกันยังไงคนที่เริ่มโครงการไปแล้วเป็นยังไงกันบ้างนะครับ นะ นะครับ นะโครงการนี้ก็จะขยายไปเรื่อยๆนะครับนะตอนนี้ก็คือสร้าง8หลังเสร็จ ก่อนตอนนี้ก็คือคนจอง8หลังเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เหลือสร้างครับผมนะครับเหลือก่อสร้างแล้วก็งบประมาณนั่นเอง ครับต้องสร้างไปทีละหลังนะครับเพราะว่า นะครับแต่ละโครงการนะครับก็สำหรับ เจ้าของโครงการก็ทุนไม่เยอะนะครับแต่ละคนนะครับอย่างเช่นผมเนี่ยนะฮะ นะครับผมก็ทุนไม่เยอะนะครับ ก็ต้องหานะครับคนที่มีทุนเยอะมาร่วมทุนนะครับ นะ ใครที่สนใจร่วมทุนนะครับก็สามารถ ทักแชทมาได้นะครับหรือโทรหาผมได้เลยนะครับ0897151429นะครับทุกคน นะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูตำแหน่งโครงการนะครับของผมว่าผมจะลงตรงไหนทำเลเป็นยังไงถ้าชอบก็ร่วมลงทุนถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไร ถือว่าแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะครับ โอเคครับผมสำหรับ ไลฟ์สดนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับก็ ทุกคนถ้าอยากได้บ้านนะครับที่น้ำพองก็ เชิญแวะมาดูที่ My Group น้ำพองนะครับ ของพี่เป้นะครับ มาดูกัน โอเคครับ สวยๆนะครับ บ้านสวยๆนะครับ ตรงนี้นะฮะ โอเคครับทุกคนนะครับ จากไปด้วยบรรยากาศเพียงเท่านี้นะครับ ไป